บักเดี่ยวนะครับ แล้วก็อีแหววเล่นกันในวง ผิดกฎผิดคายผิดครู ไม่เชื่อแล้วก็อย่าไปลบหลู่ หมอลำขึ้นเวทีเนี่ย คือเขาต้องยกครู ยกอ้อ ยกคายขึ้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มาเว้าเรื่องราวนะครับ เรื่องหนังของคายอ้อนะครับ หนังคายอ้อนะครับ ผู้ใดได้ไปเบิ่งแน่ครับ มาเว้าสู่กันฟังได้เลยครับเด้อ หนังเรื่องคายอ้อเป็นจังไดนะครับ มาสปอยสู่กันฟังแน่ เพราะว่าลงทุนกว่า 25 ล้านบาทนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องของคายอ้อนะครับ เรื่องของบักเดี่ยวนะครับ แล้วก็อีแหววนะครับ อีแหวว บักไส้นะครับ แล้วก็บักผู้จัดการที่เล่นกันในวงนะครับ เป็นจังไดนะครับ ไปติดตามเบิ่งกันนะครับ ว่าคนที่ผิดกฎผิดคายผิดครู ไม่เชื่อแล้วก็อย่าไปลบหลู่ บักเดี่ยวไปลบหลู่นะครับ คายอ้อ หนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ ของผู้เฒ่าผู้แก่ แต่พ่อแต่แม่มาสู่กันฟังนะครับ ก่อนที่จะขึ้นทำการแสดงขึ้นเวทีนะครับ หมอลำขึ้นเวทีเนี่ย คือเขาต้องยกครู ยกอ้อ ยกคายขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ทำความเคารพต่อครูบาอาจารย์ขึ้นไปแสดงบนเวทีแต่ละครั้งก็ให้คนรักคนหลงนะครับ แล้วก็ให้คนติดตามนะครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปของคายอ้อนะครับ แล้วก็ข้อห้าม ข้อต้องห้ามนะครับ สำหรับคนที่ไปเรียนลำนะครับ แต่มันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับ เอิ้นว่าอ้อปองนะครับ สำหรับหมอร้องหมอลำนะครับ แต่พ่อแต่แม่ที่เพิ่นเว้าสู่กันฟังมานะครับ มันจะมีอีกคายหนึ่งนะครับ ก็คืออ้อปองนะครับ อ้อปองก็เป็นการจดจำก่อนลำนะครับ ท่องก่อนลำนะครับ ให้จำให้จื่อง่ายนะครับ อันนี้เป็นอีกคายหนึ่ง น่าจะคู่กันนะครับ คู่กันกับอ้อปอง กับคายอ้อนะครับ ก็คือเพิ่นสอนว่าน่าจะเป็นกุศโลบายนะครับ บ่ให้ลอดเครือกล้วย เครือบักบวบ แล้วก็เพียกผ้านะครับ อันนี้เป็นของรักษานะครับ แต่ว่าข้อห้ามผู้จัดการเรื่องคายอ้อเนี่ย ห้ามบ่ให้ไปส่องสร้างฮ้าง เป็นมาจังใดนะครับ สร้างฮ้าง หรืออาจจะเป็นว่าผู้จัดการนี่ไปมีสัมพันธ์กับคนในวง แล้วก็ไปเอาลูกออก แล้วก็เอาลูกไปถิ่มลงน้ำสร้าง แล้วก็ห้ามบ่ให้ลูกศิษย์ลูกหา ห้ามบ่ให้หมู่คณะในวงนี่ไปส่องน้ำสร้างนะครับ ครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูเรื่องคายอ้อนะครับ ก็เป็นมิติอีกมิติหนึ่งนะครับ ของหนังไทยแบบพื้นบ้านชาวอีสานนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมานะครับ สำหรับเรื่องคายอ้อนั่นเองนะครับ
อย่าบอกว่าพวกมึงนี่เชื่อเรื่องคายอ้อไร้สาระนั่นเด้
<laughs>
อ้อนะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เคนเชื่อในคายอ้อ เชื่อในครูบาอาจารย์บ่
มึงยอมรับว่ามึงกับกูคายอ้อ
ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ วิภานะครับ พายุวิภาก็เป็นพายุที่กำลังเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 จนมาถึงวันที่ 24 นะครับ และก็ยังมีอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นลูกที่ 10 นะครับ กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ฝั่งประเทศฟิลิปปินส์แล้ว ณ ตอนนี้นะครับ คาดว่าฝนน่าจะตกจนถึงสิ้นสัปดาห์นี้นะครับ ก็ประมาณวันที่ 28 นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็คือทั้งอาทิตย์นะครับ ทั้งสัปดาห์นะครับ ก็จะมีพายุฝนนะครับ ระวังน้ำป่าไหลหลากนะครับ ส่วนทุกท่านนะครับที่ใช้ฟืนใช้ไฟระมัดระวังในเรื่องของไฟฟ้าช็อตไฟฟ้ารั่วด้วยนะครับ สำหรับท่านที่จะไปเที่ยวน้ำตกหรือที่ลาดเชิงเขาระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ Hilux Revo Z Edition นะครับ ช่วงนี้โปรพิเศษแบบสุดๆนะครับ ดาวน์ต่ำนะครับ 26,100 บาทแค่นั้นเองนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 8,000 กับ 83 บาทแค่นั้นเอง สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ทักมาที่แชทนี้หรือลิงก์นี้ได้เลยนะครับ วันนี้เกษดาต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ วันนี้ที่โตโยต้าบึงกาฬและโตโยต้าเซกานะครับ บอกข่าวดีลุ้นรับส่วนลดมูลค่าสูงสุดกว่า 236 ล้านบาท โตโยต้าเฟสติวัล แค่สแกน QR Code เท่านั้นนะครับ ลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาท และสำหรับลูกค้าที่จะเปลี่ยนรถคันเก่านะครับ ลุ้นรับส่วนลดทันทีนะครับ มูลค่าสูงสุดถึง 70,000 บาทเลยนะครับ หรือรับส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง 1.50% ลุ้นต่อว้าวที่ 2 ลุ้นรับทองคำหนักมูลค่ากว่า 5 บาทนะ ทั้งหมด 236 ล้านนั่นเองนะครับ